ครับ
โอ้มีข่าวเด็กแย่งผัวกันทุกวันเลย
แล้วมันซับซ้อน
เด็กแย่งผัว มีทุกวันเลย พักครู่เดียวจากผัวไปดูผีบ้างฮะ ภาพถ่ายติดวิญญาณสุดสถานอลังการสูงเท่ากับต้นตาล ผีเปรตเพชรบูรณ์
ให้เห็นไหมผีเปรตมาหาน้องปูเลย น้องเลย
ด้วยตะวันซองใหญ่ถึงจะม่วนสุดๆฉลองสอบเสร็จก็ม่วน ปาร์ตี้ไหนๆก็ม่วนขึ้นอีกเข้ากันกับทุกเมนูซองใหญ่จุใจตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
Come home in the morning light, my this is when you're gonna live your life right. I wanna be the one to walk in the sun. Girls just wanna have, just one, they just wanna love. Girls just wanna have fun.
เช้าแบบนี้ฟาร์มเฮาส์เดลี่แซนด์วิชเนี่ยแหละอร่อยเดลี่แซนด์วิชไร้ขอบ นุ่มไส้แน่น ความสุขของเบลล่า
พิเศษ 12 บาทถึง 31 สิงหาคมนี้
60 Degree น้ำแร่ธรรมชาติจากน้ำพุร้อนที่อุณหภูมิ 60 องศา 60 Degree องศาใหม่ของทุกวัน
ความสุขเล็กๆกับ Lexus บิสกิตอบกรอบสีเหลืองทอง พร้อมครีมนุ่มละมุน
ขอบคุณค่ะแม่
บัตรเครดิตที่ให้คุณทำตามฝันแบบผ่อน 0%มี Card X ไม่ว่าฝันไหนก็เป็นไปได้ และเป็นได้อีกเยอะ Card X บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล
ไข่ไก่อนามัยเบทาโกรมีมากกว่าความสด เพราะมี multi-nutrient สารอาหารหลากหลาย ประโยชน์ดีๆ เพื่อคนที่คุณใส่ใจ ไข่ไก่เบทาโกร
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว AirX AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนเคียงข้างคุณมายาวนาน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก RX อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White O2 สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
นี่ปลาการ์ตูน อยากเห็นบ้างอะช่วยให้เพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟร์โมสโอเมก้า369 Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน
ทำแว่น VR เพื่อน เห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟร์โมสต์โอเมก้า 369 โก
ไฮลักซ์รีโวประหยัดเยอะ เงินเหลือแยะแยะแยะ
เพราะหัวใจของกระบะคือเครื่องยนต์ เป็นพลังคู่ใจให้คนไทยใช้สร้างตัว ใช้หาเงินรัวๆประหยัดถูกใจจริงๆ จิบน้ำมันเหมือนกับคนไดเอท ประหยัดสะใจใช้น้ำมันคุ้มทุกเม็ด กระบะคู่ใจ
ไฮลักซ์รีโวยอดกระบะประหยัดน้ำมัน ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 31 สิงหาคมนี้
ความสุขเล็กๆกับ Lexus บิสกิตอบกรอบสีเหลืองทอง พร้อมครีมนุ่มละมุน
ขอบคุณค่ะแม่
ทั้งวันลูกกลับมาบ้าน พร้อมสิ่งสกปรกและเชื้อแบคทีเรียที่อยู่รอบตัว แม่เลือกใช้สบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% สะอาดสุขภาพดี ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
ดีขึ้นอีกได้ไหมนะ
S26 Gold สูตรใหม่สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก
พร้อม Let's go!
เป็นความภูมิใจของแม่ เสริมเขาด้วย S26 Gold สูตรใหม่ที่มี เพิ่มขึ้น
สนับสนุนโดยปาปริก้าสไปซี่ราเมงหอมกลิ่นซุปราเมงเข้มข้นปาปริก้าสไปซี่ราเมงโอ้โห บ้านพังแบบนี้แก้ด้วยเวเบอร์เวเบอร์ผลิตภัณฑ์ที่ช่างเชื่อใจเจ้าของบ้านเชื่อมั่น ยาสีฟันดรวีช่วยลดการเสียวฟันหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เซอร์เทนตี้ นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวแก้ไอขับเสมหะชุ่มคอยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
ก่อนจะไปดูผีนะฮะ 8:22 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีมีเหตุสยองจังหวัดระยอง คุณแม่คนหนึ่งเนี่ยแกป่วยซึมเศร้าก็พาลูกเข้าไปในห้องน้ำฮะลูกคนโตกับคนเล็กครับอายุเนี่ยประมาณ5ขวบ3ขวบเองพอเข้าไปแล้วจากนั้นมาลูกอยู่ในห้องน้ำแล้วเอาเตาอั้งโล่เข้าไปเอาถ่านลงจากนั้นเอาเทปกาวอุดรูทั้งหมดแล้วจุดไฟฮะนี่คือการรมควันฆ่าตัวตายสุดท้ายก็ตาย3ศพครับ
โอ้โห
สุดสลดใจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของเป็นทาวน์โฮมก็แล้วกันไม่ต้องเอ่ยชื่ออยู่หมู่2ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองผู้เสียชีวิตที่เป็นวงแดงๆตัวใหญ่เนี่ยก็คือคุณแม่แล้วก็พี่คนโตแล้วก็น้องคนเล็กครับคุณสาธิกาอายุ27ปีเองเสียชีวิตพร้อมกับน้องอนนท์อันนี้คนโตอายุ5ขวบน้องอาคินอายุ3ขวบเท่านั้นครับเหตุการณ์นี้พอไปถึงก็จะเจอเตาอังโล่ซึ่งมีถ่านแต่จุดไหม้จนมอดเหลือแต่ขี้เถ้า